คิดว่าภาษาโปรมันยากไหม
ยากยากมากพูดไม่ได้แบบ ออกเสียงไม่ได้เลยอ่ะ เราฟังไม่รู้เรื่องอ่ะสำหรับขวัญอ่ะภาษาโปรตุเกสยากไหม
โคตรยากถ้าเราไม่รู้อ่ะ
อืม
มันก็คือ
เราก็ไม่เข้าใจกัน
ไม่เข้าใจเลย
ถ้าเราไม่รู้ภาษาเราก็มีอุปสรรคในการทำงาน
มันสำคัญกว่า สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรเอ่ย
ก็มาพูดถึงเรื่องเรียนภาษาโปรตุเกส คือเราอ่ะอยากเรียนภาษาโปรตุเกส
ทำไมถึงอยากเรียน
ก็อยากพูดได้อะอยากสื่อสารได้เพราะว่าทุกวันนี้คือไป ที่ร้านค้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าที่ไหนก็ตามอ่ะเราฟังไม่ออกเราฟังได้เป็นคำๆอย่างเงี้ยเราเราไม่สามารถจะสื่อสารกับเขาได้อืม
อืม แล้วคิดว่าภาษาโปรมันยากไหม
ยากยากมากเพราะว่า
ระดับไหน
สำหรับคนที่แบบ พูดไม่ได้แบบ ออกเสียงไม่ได้เลยอ่ะสำหรับคนที่
ไม่มีพื้นฐาน
ไม่มีพื้นฐานเลยอย่างเงี้ยคิดว่าคิดว่ายากแปดเก้าอ่ะให้เลยเยอะเลย
แล้วอยากเริ่มเรียนจาก จากอะไรก่อนนะ
ต้องบอกก่อนว่าเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือสามปีที่แล้วอ่ะเราเคยมาที่นี่เพื่อที่จะมามาเรียนมาทำแลบที่นี่ก็เลยเรียนมานิดหน่อยเพื่อที่จะให้รู้ว่าเออศัพท์อันนี้เรียกว่าอะไร คำทักทายกันอะไรยังไงเราจะได้ไม่รู้สึกว่าเราฟังไม่รู้เรื่องอ่ะทำให้เราแบบคุ้นเคยมากครูก็สอน หลายอย่างนะสอนเอ่อตั้งแต่ พยัญชนะสระการออกเสียงการผสมสระคำศัพท์หรือว่าจะเป็นบทสนทนาง่ายๆแต่มาถึงเวลาที่จะใช้จริงอ่ะเรากลับใช้ไม่ค่อยได้จริงอ่ะเพราะว่าเราอ่ะฟังไม่รู้เรื่อง มันมีเวลาในการเรียนน้อยแล้วก็ เอ่อมาอยู่ที่นี่อยู่แค่หกเดือนอย่างเงี้ยเรากำลังจะชินละกำลังจะชินสำเนียงและกำลังจะฟังเขาค่อนข้างเข้าใจแหละแต่ว่าเราก็ต้องกลับไปอยู่ไทยแล้วก็ใช้ภาษาไทยเหมือนเดิมซึ่งการมาอยู่ที่นี่ตอนที่มาเรียนนะคะ ก็ใช้ภาษาอังกฤษอะส่วนใหญ่เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ Olá bom dia adeus อะไรเงี้ยอืมไม่ค่อยได้ใช้อะไรเลยนอกจากพวกนี้
แล้วเราอยากเริ่มเรียนอะไรก่อนเลย
อยากมาทบทวนเพราะว่าประโยคอย่างเงี้ยเอ้ยเหมือนฉันเคยเข้าใจแล้วแต่กลับเป็นว่าเอ้ยศัพท์นี้มันแปลว่าอะไรวะจำไม่ได้แล้วไม่เข้าใจอีกแล้วอย่างเงี้ยแล้วการออกเสียงก็คือเราไม่ได้ใช้มานานอ่ะ เราก็จะออกเสียงไม่ถูกไม่ถูกเลยไม่ถูกเลยดีกว่าบางทีออกเสียงคำเนี้ยต้องต้องพูด หลายๆครั้งอ่ะกว่าเขาจะเข้าใจก็อยากเรียนเพื่อที่จะสื่อสารได้เพราะว่าคราวนี้เรา
ที่
คิดว่าเราจะต้องมาอยู่ที่นี่นานแล้วก็เราก็จะต้องสื่อสารภาษาโปรตุเกสกับเพื่อนร่วมงานเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะเข้าใจมากขึ้นเออแล้วสำหรับขวัญอะภาษาโปรตุเกสยากไหม
โคตรยาก
ทำไมถึงคิดว่าโคตรยาก
ก็มาอยู่เนี่ยนานมากแล้วนะแต่ว่าแค่พอสื่อสารได้เราอ่ะไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วเราก็ไม่มีพื้นฐานโปรมาเลยแล้วเราก็มาแบบไม่รู้อะไรเลยอ่ะคือเรามาได้ประมาณสองสามเดือนเราก็เข้าโรงเรียนแล้วอ่ะซึ่งเราเรียนภาษาได้ประมาณ
อืม
สามสี่ครั้งเองมั้ง ประมาณนี้อะ
อืม
แต่ว่ามันมีข้อดีคือสำหรับคนที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยอ่ะ เราอ่ะสำเนียงจะเป๊ะกว่าคนที่รู้ภาษาอังกฤษมาก
อืม
ต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่บ้านก็ใช้ภาษาไทย
อืม
เพราะว่าป๊าจะทำงานนอกประเทศซะส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับแม่กับน้อง แล้วน้องอ่ะซึ่งน้องเป็นลูกครึ่งแหละแต่ว่าน้องไม่ชอบพูดภาษาโปกับแม่กับพี่
ต้องบอกก่อนว่าขวัญเนี่ยเป็น คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือพ่อเป็นคนไทยแม่เป็นคนไทย
ใช่
แล้วก็ มาอยู่ที่นี่ก็คือมาอยู่กับแม่กับพ่อบุญธรรมเนาะอืม
เราด้วยความที่ เราไปโรงเรียนเราก็ไม่ค่อยสุงสิงกับเพื่อนใช่ป่ะไปโรงเรียนเลิกเรียนเสร็จกลับบ้านกลับบ้านมาก็ ดู YouTube ฟังเพลงภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ไม่ไปไหน
อืม
เออ
ภาษามันก็เลยไม่ค่อยพัฒนามาก
คือมารู้ตัวเอาตอนที่แบบว่า ตอนที่แบบคิดจะอยู่ที่นี่จริงจังแล้วอะ
อืม
ว่าเฮ้ย มันสำคัญว่ะทำไมเราไม่เรียนตั้งแต่ตอนนั้นใช่ใช่
แล้วก็ต้องพัฒนา อืมแล้วมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีไหนอะ
มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ ปีสองพันห้าตอนนั้นประมาณ สิบสาม
อายุสิบสาม
ขวบใช่อายุสิบสามตอนนั้นอยู่แล้วก็เรียน แล้วก็ ช่วงช่วงเกรดแปดเกรดเก้าน่าจะแบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็คือแบบ ทำงานช่วงศุกร์เสาร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือไปล้างจานอยู่ร้านอาหารไทยอ่ะ
ก็เจอคนไทย
ก็เจอคนไทยแล้วก็
ก็เลย
พนักงานฝรั่งก็พยายามให้เราสอนพูดภาษาไทย แต่จุดเริ่มต้นที่ทำให้เราอยากเรียนภาษาโปรอ่ะคือเราอ่ะทำงานกับคนไทยมาตลอดเลยเว้ยเมื่อ เกือบเกือบสองปีก่อนเรากลับมาอยู่โปรจน เหมือนป๊าเราบ่นแหละว่าจะกลัวอะไรนักหนาเพราะว่าเรากลัวการใช้ภาษาเลยแบบว่า ปลิวใบสมัครไปทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีหลายที่เรียกสัมภาษณ์งานก็คือแบบไปที่แรกๆก็สัมภาษณ์ไม่ได้หรอกก็ใจแป้วแหละ จนมีที่หนึ่งเขารับ เป็นเจ้านายเป็นคนโปรตุเกสเลยนะ ก็จากนั้นแหละ ก็เลยแบบเริ่มว่าเฮ้ยฉันทำได้
อืม
ก็เลยแบบเริ่มเข้าใจว่าเฮ้ยเราก็ทำได้นี่หว่า เราจะมัวกลัวอะไรมาตั้งหลายปีวะอะไรประมาณเนี้ย
อืม คือแค่แค่พูดได้พอสื่อสารได้เขาก็ให้โอกาสเราแล้วอ่ะอืมแต่มันก็อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะกล้าหรือเปล่า
ใช่
อืม
เราก็คุยกันมาพอสมควรแล้วเนาะเดี๋ยว ยังไง อี พี หน้าก็ใครอยากเรียนภาษาโปรตุเกสหรือว่าแบบมาช่วยช่วยกันละกัน เรียนไปพร้อมกันแบ่งปันความรู้ไปด้วยกันเนาะแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเจอกัน
บาย
ได้